เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก โทและตรี จากทั้งสองมหาวิทยาลัย เข้ารับปริญญาบัตรรวม เจ็ดร้อยสี่ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ดำเนินงานในทุกมิติประกอบด้วย การผลิตและพัฒนาครู การยกระดับมาตรฐาน สมรรถนะบัณฑิตครูสู่ความเป็นเลิศ การพัฒนานักศึกษาด้าน Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และการพัฒนาสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีโครงการสำคัญอาทิ โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน โครงการส่งเสริมโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาและสนับสนุนพื้นที่วิจัยเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อขจัดความยากจน และสร้างโอกาสทางสังคมในพื้นที่จังหวัดลำปาง ซึ่งผลจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทำให้มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับ มหาวิทยาลัยที่มีการดำเนินงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน อยู่ในลำดับต้นๆของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ควบคู่กับการพัฒนาท้องถิ่น และทันสมัยต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยมีการพัฒนาการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ เพื่อรองรับระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการเรียนการสอนรายวิชาศึกษาทั่วไป
นางสาวธนาพร
ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อให้บัณฑิตมีสมรรถนะที่ตอบสนองต่อการพัฒนาพื้นที่ เกิดองค์ความรู้และนวัตกรรมที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ อาทิ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และวัฒนธรรมอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์หกชนเผ่า มหาวิทยาลัยได้นำนักศึกษาไปเรียนรู้ และทำงานร่วมกับประชาชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวสายวัฒนธรรม ผสานการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ทำให้ชุมชนเกิดรายได้ และมีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็ง
นางสาวชลานิสาวงคำ